สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอย มาแล้ว มาแล้วนะคะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่วงบ่ายๆ เด้อค่ะเด้อ นะคะ เป็นไง สัญญาณชัดบ่พี่น้อง ฮะ วันนี้วันพุธที่ 4 ตุลาคมนะ 2566 แล้ว สำหรับแนวทางลาวพัฒนา แล้วคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็จะให้แนวทางของลาวซุ่มเงียบเด้อพี่น้องเด้อ ลาวซุ่มเงียบ เกือบไม่แตกสามตัวบ่มหาเฮงรอบที่แล้ว
เกือบครับ
เกือบแตก เกือบแตกสามตัวนะคะ นะ เกือบแตกสามตัวสำหรับลาวซุ่มเงียบ ใครที่ยังไม่เห็นคลิปนะ ลาวซุ่มเงียบเด้อพี่น้องเด้อ ลาวซุ่มเงียบนะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ด้วยนะคะ ฝนเซาตกแล้วเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง วันนี้วันที่ 4 เอา วันนี้ไม่แน่นะคะ สำหรับลาวซุ่มเงียบ เพิ่นว่าเพิ่นขอเอาเคียงๆ เลย สามตัวหางเดียว <laughs> สามตัวปล่อยหางเดียวเหมือนเดิมนะคะ สำหรับลาวซุ่มเงียบ หนึ่ง สอง มีทั้งหมดสี่คู่เน้นๆ สี่คู่สี่หางเน้นๆ ตัวกันชุดหนึ่งแล้วก็สามตัวหางเดียว เพื่อผู้ใดที่ติดตามอยู่นะคะ บ่มีตัววิ่ง บ่มีตัวหยังพี่น้อง จับคู่อย่างเดียว เพิ่นว่าเอาแบบเน้นๆ นะ ลาวซุ่มเงียบ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพิ่งรับชมทางครั้งแรก ขอบพระคุณมากค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งจะเข้ามาพ้อแอดมินเจี๊ยบคือผู้งามแท้เพิ่นว่า อันนี้แอดมินย่องเอา เอา <laughs> ขอบพระคุณมากๆ จับคู่นะคะ ลาวซุ่มเงียบ 02 ค่ะพี่น้อง 02 ผู้ใดมักศูนย์สิมาอีกบ่ 03 02 03 63 64 ลาวซุ่มเงียบนี้ เพิ่งจะเป็นรอบที่ 3 ของลาวซุ่มเงียบเด้อพี่น้องเด้อนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมาบ่ นะ วันจันทร์ที่ผ่านมาเกือบเข้าสามตัว ผิดตัวที่ตัวอยู่กลางพี่น้อง นะ น่าเสียดายมากเลย ติดตามไปด้วยกันนะคะ ทุกๆ ตัวเลข ให้เป็นแนวทางเท่านั้น เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง ผู้ใดที่บ่ทันได้เห็น นะคะ สวัสดีช่วงบ่ายๆ หลายจอพี่น้อง ข้อยก็งง นะ ให้มาสี่หางส่ำนั้นพี่น้องได้ยินไป 02 กับ 03 มักบ่พี่จอย นะ 02 03 63 64 จำชื่อเพิ่นไว้ ลาวซุ่มเงียบ ตัวกัน ตัวกัน แต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่หลายนี่แหละ ตัวกัน กันตัวหนึ่งพี่น้อง 67 นะ เห็นไหม นะ เห็นบ่พี่น้อง สามตัวจะเพิ่นฝากเข้ามาหางเดียวนะ สามตัว สามตัวเม็ดเดียว ถ้าใครงบน้อยก็ตัดอยู่ในสามตัว เบิ่งสามตัวของเพิ่นพี่น้อง แนวทางสามตัว จะมาอีกอยู่บ่ตัวนี้ สามตัว 604 604 วงกลมเลย 64 มีแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัด 04 พี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามทางทีมงานอยู่ให้เฮงๆ เด้อค่ะเด้อ นะ สำหรับเสื้อใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามไว้ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเสื้อของทีมงานมหาเฮงนะ 499 บาทนะคะ สำหรับเสื้อ FC ผู้ใดสนใจ อ๋อ คุณปัจจัยโยคีสวัสดีค่ะ รับชมทางไลฟ์สดรอสักครู่นะคะ นะ อันนี้เห็นว่าพี่น้อง 604 604 นะ 604สำหรับลาวบ้านโคกนะสำหรับลาวบ้านโคกรอกวันนะพี่น้องนะขอกันเข้ามาเยอะสำหรับลาวบ้านโคกนะ เดี๋ยวจะแจ้งข่าวอยู่นะ ติดตามกันน้ำกันพี่น้อง FC นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เห็นไหมคะ604แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัด0440นะพี่น้องเมืองดีๆนะของลาวซุ่มเงียบผู้ใดที่ติดตาม604เพิ่นตัดแต่6เพิ่นตัดแต่64เพิ่นบ่ตัด04นะใครที่ชอบแต่ว่า40นี่ออกไปแล้ว นะ40นี่ออกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้จะมาไหม แต่เพิ่นบ่ได้ตัด04พี่น้องเพิ่นตัดแต่64เห็นบ่นี่ นะ เอา อันนี้ของลาวซุ่มเงียบนะคะแนวทางลาวพัฒนา วันพุธ ที่ 4 ตุลาคม 2566 ลาวซุ่มเงียบพี่น้อง02 03 63 64เพิ่นให้มาซ้ำนี่3ตัว เม็ดเดียว604แคปภาพไว้เดี๋ยวให้ก้อนออก เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นนะ แล้วก็ ตัวกันเพิ่นซื้อพี่น้องหรือจะแตกก็ไม่รู้นะนี่67เห็นไหมพี่น้อง นะชัดไหม ลาวซุ่มเงียบ ส่วนมากเพิ่นว่าเพิ่น ขอสามตัวขอสามตัวจะแตกไหม ผู้ใดที่งบหน่อยก็ตัดอยู่ในนั่นแหละพี่น้อง604กับ64 04 06ถ้างบหน่อยถ้าติดตามผู้เดียวนี่เล่าคอยตามลาวซุ่มเงียบโดยแอดเจี๊ยบ ก็คือ604แต่ว่า ก็มีโอกาสมาทุกตัวนะคะ ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดคือกันพี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะคะเนาะเห็นไหมคะจะท้ายคลิปแล้วนะคะ นี่จับคู่ไปเลยของเราสุเงียบว่าหลายดอกพี่น้อง02 03 63 64ถ้ามาตรงเหลือมหาเฮง
ครับผม
ถ้ามาตรงงบหน่อย ให้ติดตามไว้นะ ให้ติดตามไว้ ของลาวซุ่มเงียบ เย็นนี้ใครที่ติดตามทางทีมงานอยู่ให้เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกแนวทางนะคะ อันนี้ของลาวซุ่มเงียบ ชัดว่าพี่น้องเห็นว่าจอนั้นต่ำเกินไปนะ ลาวซุ่มเงียบ ฮะ เอามาต้อน FC มาฝาก FC ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น ใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะ ทางเพจ Facebook ชัดไหม 99 บ่าวอีสาน ใครที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ คุณศักดิ์ชัย อ๋อ ค่ะ พิจารณาดูนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ